เอาตะโก
อัลลอฮ์พอทุกก่อย
โออาร์กิเลเตะคู่นะ
เดี๋ยวเนี่ยเอาไปแล้ว
เตะเชกนะเช ถ้าดูนี่เขาตะโกอาซาวิโซ
ตาวิโตซ่าเนาะ ตาวิโตซ่าตาวิโตซ่า
อยู่กว่าอะไร อร่อยมันนะ
มันอร่อย
หน่วยวิเนี่ย
บ้า อืม
มันอร่อย
มันอร่อย
หน่วยวิ
เนี่ยมีอะไรบ้านนอกแควเลยเนาะ
อืม
อ๋อลูกแควเหรอ
แต่โอ้คิดเลย
อืม เกลือเลยมิว ตัวมือตัวเตวิเยเลยด้าน อ๋อเนาะว่าไปนะแต่ละปะบุเย ไม่ท่อมามันก็ลูกถ้าพอคนเล่ไป เล่ท่อละทาง เกลือเลยมิว
มีเนี่ย
มีเดี๋ยวมั้ยเนาะ
อ่า นั่นดามีเช่าย่อ
อย่าตาวิโซเลยนะเนาะมั้ย
ตั้งสติก่อนสตัก
วิโซนะดูวิโซว่าเนี่ย มอยวิโซเลยเนาะ
อืม อืมอืม
วิอะ ที่ชาเนาะ
ที่ครับ
<laughs> ถ้าวิยันได้มาแล้ว
วิบัตเอาแบบ
เอาอย่าที่เนาะ อืม วิเดเมตัวมือตัววิโซนได้มี
แต่แต่ถ้าวิโ
วิโซละวิโซบะ ปะวิบะละถั่วลิสงเลยละ
อู้หลอกอ่ะ เดี๋ยวแหละ
วิโตมอนน่ะ
ปะซอปะเน่
ธรรมชาติเนาะอืม พาวิอ่ะ ฮะ
ฮะ เออถ้าวิโซ
เนี่ยจอดิตาวิโซซะ
อืม แต่ดานนั่นกว่า
เกตัวละมือตัวตัวหน่อยนะเนาะ ตัวมือตัวอติตัวเอวิดา เตอไปหรอ เตอท่อแกปลาโดให้แล้วปลาโดปลาโดกลาเนาะ ปลาโดปลาถอย